สีเคลือบและการเคลือบสีภาชนะเครื่องเคลือบดินเผา การเคลือบ หรือ Glaze Technology คือชั้นของแก้วบางๆที่หลอมละลายติดอยู่กับผิวดิน ซึ่งขึ้นรูปเป็นภาชนะรูปทรงต่างๆ วัตถุดิบที่เป็นน้ำยาเคลือบถูกบดละเอียดมากกว่าดินหลายเท่า ก่อนนำมาชุบเคลือบหรือพ่นเคลือบบนผิวภาชนะที่ผ่านการเผาในอุณหภูมิ แปดร้อยถึงเก้าร้อย องศาเซลเซียสมาก่อน จึงจะใช้น้ำยาเคลือบชุบเคลือบหรือพ่นเคลือบให้หนาประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เมื่อชุบเคลือบหรือพ่นเคลือบแล้วต้องทิ้งภาชนะให้แห้งก่อน หลังจากนั้นจึงจะทำการเช็ดก้นของภาชนะให้สะอาดก่อนนำเข้าเตาเผาอีกครั้ง ภาชนะที่เคลือบแล้วโดนเผาผ่านความร้อนในอุณหภูมิที่สูง แล้วน้ำยาเคลือบจะหลอมละลาย ชั้นของเคลือบบนผิวดินก็จะกลายเป็นแก้วมันวาวติดอยู่กับผิวดิน ซึ่งเรียกว่าเครื่องเคลือบดินเผาหรือเซรามิก สูตรเคลือบสีดำด้านประกายโลหะ มีวัตถุดิบคือ ดินขาว แมงกานีสไดออกไซด์ และคอปเปอร์ออกไซด์ อุปกรณ์ที่สำคัญคือตราชั่ง ซึ่งประกอบด้วยตารางชั่งสารที่มีหน่วยละเอียดเป็นกรัม และมีหน่วยเป็นกิโลกรัม เมื่อบดเคลือบบนเครื่องกวนไฟฟ้า ครบ หกถึงแปด ชั่วโมงแล้ว ทำการเปิดฝาหม้อบดเคลือบ สวมถุงมือก่อนทุกครั้ง หลังจากนั้นให้เทน้ำเคลือบลงบนภาชนะก่อนทำการกรองด้วยตะแกรง ล้างน้ำเคลือบออกจากลูกบดด้วยน้ำสะอาด จะได้น้ำเคลือบพร้อมที่จะทำการเคลือบสีที่มีความข้นพอดีในการเคลือบสีครั้งนี้ใช้เทคนิคการพ่นเคลือบโดยมีความหนาประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร
สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอนำเสนอ สูตรเคลือบอีกหนึ่งหนึ่งชนิดนะครับก็คือเคลือบสีดำประกายโลหะนะครับนะครับในอุณหภูมิสูงนะครับ ใช้อุณหภูมิในการเผานะครับตั้งแต่ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะครับก็อยู่เผาได้อยู่ในช่วงนี้นะครับนะครับแต่ถ้าต้องการให้มัน มีความสมบูรณ์ในภาชนะก็ต้องเผาในอุณหภูมิ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับนะลักษณะการเผาก็คือตั้งแต่เริ่มจุดเตาถึง เก้าร้อย องศานะครับก็จะเป็น oxidation fire นะครับตั้งแต่ เก้าร้อย นะครับมากกว่า เก้าร้อย เป็นต้นไปถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะครับก็เป็น reduction fire นะครับ มาดูวิธีการนะครับขั้นตอนการผสมเคลือบนะครับของสีดำประกายโลหะนั้นนะครับส่วนผสมก็มีมีอยู่ดินขาวนะครับ copper oxide แล้วก็แมงกานีสไดออกไซด์นะครับตามสูตรเคลือบนะครับก็จะมี วัตถุดิบหลักๆสามตัวนะครับซึ่งดินขาวก็จะใช้ในปริมาณ มากหน่อยนะครับ ดินขาวนี่ใช้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ copper oxide ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแมงกานีสไดออกไซด์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราต้องการนะครับ น้ำเคลือบในปริมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับเราก็เทียบบัญญัติยางเอานะครับนะครับเราก็ตั้งตาชั่งไว้ นะครับปรับตาชั่งไว้ให้เป็นสองร้อยกรัมนะครับ สองร้อยกรัม ปรับเรียบร้อยนะครับ เราค่อยๆเทสารลงไปนะครับ เราดูเข็มนะครับของตาชั่งนะครับถ้านิ่ง ตรงกับเลขศูนย์เมื่อไหร่ก็โอเคครับหลังจากนั้นเราก็นำ สารที่เราชั่งได้นะครับก็ ลงในหม้อบดเคลือบนะครับ ในลำดับต่อไปก็จะเป็นการชั่งสารแมงกานีสไดออกไซด์นะครับแมงกานีสไดออกไซด์ก็สองร้อยกรัมเหมือนกัน ครับ อันนี้ก็จะเป็นดินขาวตามสูตรนะครับก็คือหกร้อยกรัมนะครับอันนี้หกร้อยกรัมตาชั่งนี้ไม่สามารถที่จะชั่งได้แล้วก็ใช้ตาชั่งใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ผมคำนวณมาไว้แล้วนะครับยังไม่ถึงก็สามารถ ค่อยๆใส่ได้นะครับได้หกร้อย โอเคนะครับหกร้อยกรัมนะครับก็ครับสำหรับดินขาวที่เราชั่งได้เมื่อกี้นะครับหกร้อยกรัมนะครับเราก็ก่อนที่จะเข้าหม้อบดเคลือบนะครับเรานำมาบดนะครับให้เป็นผงละเอียดนิดนึงนะครับเพื่อความสะดวกนะครับในการผสมกับสารตัวอื่นนะครับในหม้อโปร่งนะครับ ครับ บดอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ ดินก็จะแตกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ วัตถุดิบที่ใส่ในถังหรือว่าหม้อบดเคลือบนี้นะครับเขาเรียกว่าวัตถุดิบแห้งนะครับ ในอัตราส่วนของวัตถุดิบแห้งนะครับต่อน้ำที่ใช้ในการผสมเคลือบนั้นนะครับ ถ้าวัตถุดิบแห้งนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับ จะใช้น้ำหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ถ้าหากว่าสารในถังนี้นะครับที่เราชั่งเมื่อกี้นะครับก็เป็น หนึ่งพัน กรัมก็คือหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลก็จะใช้น้ำในปริมาณที่ ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหก กิโลเหยือกนะครับน้ำหนักหนักประมาณ หนึ่งร้อยกรัมนะครับ ศูนย์จุดหก ก็คือหกร้อยกรัมนะครับถ้าบวกกับเหยือกไปก็เป็นเจ็ดร้อยกรัม นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเทน้ำนะครับ ลงในหม้อบดเคลือบนะครับ แล้วก็ ในหม้อบดเคลือบนะครับแต่ละอันนี้ก็จะมีลูกบดนะครับก็จะมีลูกบด นะครับเพื่อว่า จะเป็นตัวที่จะทำให้สารนะครับหรือว่าวัตถุดิบข้างในเนี่ยมัน ละเอียด ลักษณะการหมุนนะครับเกลียวนะครับก็ต้องหมุนให้พร้อมกันนะครับซ้ายขวานะครับลักษณะตึงๆมือพร้อมๆกันนะครับค่อยๆบิดแล้ว ฝากับ ตัวหม้อบดเคลือบจะมีลูกยางนะครับ การผสมวัตถุดิบก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะนำหม้อบดเคลือบนี้นะครับไปบดกับเครื่องกวนไฟฟ้านะครับครับ เราก็ มาถึงเครื่องกวนไฟฟ้าแล้วนะครับก็จะเป็นยกหม้อบดเคลือบนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ วิธีการสังเกตนะครับว่า วัตถุดิบกับน้ำที่เราผสมกันเนี่ยนะครับ มี อัตราส่วนที่พอเหมาะไหมนะครับ คำนวณครั้งแรกก็คือ ฟังเสียงจาก ลูกบดนะครับว่ามีเสียงนะครับภายในภาชนะไหมนะครับถ้ามีเสียงลักษณะนี้แปลว่าน้ำกับวัตถุดิบนะครับมีความเหมาะสมกันนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีเสียงก็แปลว่า ปริมาณน้ำน้อยนะครับแล้วก็วัตถุดิบมีความหนืดนะครับก็จะไม่มีเสียงลูกลูกบดนะครับ อันนี้เราก็จะบดไป หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ นะครับ เราก็ทำการนะครับกรองน้ำเคลือบนะครับ เราก็เทน้ำเคลือบไว้นะครับน้ำเคลือบที่ บดแล้วนะครับจะมีลักษณะเหลวนะครับข้น นะครับ
อยากปั้นดินแท้อาจารย์
ก็กรองนะครับ ครับ ในลักษณะนี้นะครับ ถือว่าถือว่าล้างลูกบดไปด้วยนะครับ น้ำเคลือบที่ติดอยู่ก็จะหลุดออกนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะ เทน้ำนะครับ ส่วนที่เราล้างลูกบดนะครับ อันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ จะทำให้ น้ำข้นนะครับ มีความเหลวขึ้นบ้างนะครับ เพราะว่าเราจะใส่เครื่องพ่นนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าเป็นขั้นตอนนะครับในการ ผสมน้ำเคลือบสำหรับพ่นนะครับ เคลือบสีดำประกายโลหะนะครับ เผาในอุณหภูมิสูงนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ องศานะครับ ครับ สำหรับน้ำเคลือบที่เราได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนะครับที่พร้อมที่จะพ่นนะครับ ในการเคลือบครั้งนี้นะครับ เราจะใช้เทคนิคการพ่นเคลือบนะครับ ที่มีความหนา ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ รอบๆภาชนะนะครับ ก็สำคัญนะครับในการ ก่อนที่จะพ่นเคลือบทุกครั้งนะครับ จะพ่นเคลือบบริเวณรอบๆภาชนะเนี่ยนะครับ เราต้องขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ศูนย์นะครับ ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับรอบๆผิวภาชนะนะครับ ให้ ให้เรียบเนียนนะครับ เพื่อว่าสีจะได้เกาะนะครับกับผิวภาชนะนะครับ มาดูภาชนะที่เป็นลักษณะปากแคบอีกชนิดหนึ่งนะครับ เราต้อง ชุบเคลือบภายในก่อนนะครับ ทีนี้ลักษณะการเทต้องเทรวดเร็วนะครับ ดูครับ แล้วก็หมุนเริ่มหมุนภาชนะนะครับ หมุนภาชนะแล้วก็ค่อยๆให้ไหลรินออกมาข้างนอกนะครับ นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ อ่าเป็นลักษณะปากแคบนะครับ ที่เครื่องพ่นนะครับ ไม่สามารถพ่นเข้าไปได้นะครับ ก็จะใช้ในลักษณะนี้นะครับนะครับภาชนะสองชิ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับก่อน อันนี้นะครับเป็นกาพ่นสีนะครับ แล้วก็เราก็เทน้ำเคลือบใส่ใน ส่วนที่เป็นภาชนะใสนะครับ ผมบอกทุกครั้งว่านะครับ สารเคลือบนะครับที่เป็นวัตถุดิบนั้นอาจจะมีอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการพ่นนะครับต้องนะครับเอา แมสหรือว่า หน้ากากนะครับป้องกันไว้ด้วยนะครับเพราะสารเคมีจะเข้าสู่ร่างกายนะครับ ในอันดับแรกนะครับ เราต้องทดสอบนะครับเปลวของอ ของหัวพ่นนะครับ ว่าจะเป็นในลักษณะไหนนะครับ จะเป็นลักษณะพุ่งตรงนะครับ หรือว่าแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะครับ เราสามารถปรับได้ตรงหัวปรับนะครับ อันนี้ผมปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะการพุ่งตรงนะครับ มาดูนะครับ พ่นในครั้งแรกนะครับ เราจะไล่จากข้างบนนะครับ อันนี้จะปรับหัวให้มีความหยาบนิดนึงนะครับ เม็ดสีจะหยาบนะครับ
ครับอันนี้คือลักษณะรอบแรกนะครับพ่นและหยุดครับนะรอให้น้ำเคลือบนะครับซึมลงไปในเนื้อของภาชนะนะครับ ไปรอบสองนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ พ่นและหยุดเป็นจังหวะนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับในการพ่นเคลือบเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ก็อยู่ในลักษณะความหนา ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรถ้าเราต้องการความหนามากกว่านี้นะครับเราก็พ่นได้รอบสามรอบที่สี่ก็ได้นะครับ หนึ่งรอบจะมีความหนาแค่หนึ่งมิลลิเมตรนะครับสองรอบก็สองมิลลิเมตรสามรอบก็สามมิลลิเมตรนะครับ